ผลแพ้ชนะนะครับ
ใช่ครับเอาละครับเป็นบอลพุ่มนะครับของ อุระวะ เอกนิษฐ์
โอ้โหเอกนิษฐ์ปัญญานะแม่กล้าเล่น
เอกนิษฐ์โอ้โห โอกิวาระ เอกนิษฐ์ อายิโมโตะ ทอยบาเทน ทอยบาเทนหยอดลูกนี้ไม่ถึงเอกนิษฐ์นะครับยัง เซกิกาวะ ขึ้นมาบีบสูงนะครับตอนนี้อุระวะ อือหือ อือหือ เปิดขึ้นมาครับแอลเลอร์โดนโชสดักไว้ได้อีโตะอ้าวโดนดักไว้ ยังว่าสไลด์เกี่ยวบอลเล่นได้ครับ โอกิวาระ เอกนิษฐ์ ครับโฮโรกิ
เอกนิษฐ์ปัญญา
เอาละครับเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ จะลุยเบงเอกนิษฐ์ยังได้ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามขาออกไปครับเอกนิษฐ์ปัญญา
โอ้โห โอ้โหโอกาสของเจ้าบุ๊คครับแอนลูกนี้กล้าเล่นกล้าลุยครับดูครับ ซัดด้วยขวาลูกนี้ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ
โอ้บอลมันเถื่อนข้ามคานนะครับ โชสครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับ
อืมจะมุกลงมาต่ำ
ครับลงมาเป็นตัวคุมบอลนะครับเอกนิษฐ์
เล่นลูวันครับ
ครับ
รอบชิง
อืม
เจอกับอวิปป้าฟุกุโอกะลุ้นแชมป์แรกเลยครับเอกนิษฐ์และอุระวะ
ครับ